อะไรที่ขาดตกบกพร่อง
ภาพมัวอยู่แล้วจ้า
ขออภัยด้วยนะครับมีหลายอย่างขาดตกบกพร่องมันยังไม่ดีก็พยายามปรับปรุงกันไป ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะจัดสองวันครั้งต่อไปอาจารย์จัดเหลือแค่วันเดียว
ขอทางหน่อยครับขอไปหน่อยครับ
เพราะว่ามันจะได้เหนื่อยแค่วันเดียวมันไม่ไหวแล้วอยากจะพักบ้างมันเยอะเกินไป
ขอไปได้ไหมขอไปได้ไหม
ก็อนุโมทนา
ขอทางหน่อยครับ
ขอบคุณพวกเราทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจในการช่วยเหลือ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ขอบคุณสตาฟขอบคุณแอดมินทุกคนที่ช่วยเหลือในการจัดแจงจัดการงานทั้งหมด ขอบคุณดอกไม้จากแอร์ออคิดด้วยขอบคุณคุณเอ หินเทียมที่มาจากน้ำตกมาจัดสวนเนี่ยทั้งหมดให้ก็คุณเอเป็นคนมาจัด ยังไม่ได้เอาปลาเค็มให้แกสักทีนะวันนั้นแกไปทำปลาเค็มอยู่บ้านอาจารย์นะก็ยังไม่ได้เอาให้แก แล้วก็ขอบคุณบริษัทหมอเสงด้วยที่เมตตาให้ใช้หอประชุมแล้วก็เป็นเจ้าภาพโรงทานให้พวกเราได้กินขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันอนุโมทนาสาธุกับพวกท่านทุกคนด้วยเนาะก็
สาธุ
อนุโมทนาสาธุกับท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้เราขอให้มีความสุขความเจริญมีสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียร ละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะนุกูลทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขไว้ให้ยาวนานใครมีความทุกข์อยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาไปได้ดีโดยวันดีที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อนุโมทนาทุกคนด้วยนะอาตั้งใจฟังอาจารย์นิดหนึ่ง มาตรงกลางตั้งสองแถว รับยาแก้ไอแถวซ้ายอยู่ซ้ายแถวขวาอยู่ขวาใครยืนเป็น
อ่ามารับยาช่องสาม
เวลา เวลาเดินออกใครอยู่ข้างไหนออกด้านนั้นนะอย่าอย่าออกขัดแถว ส่วนใครจะถ่ายรูปรอจนแจกของเสร็จต่อแถวใหม่แล้วก็ค่อยถ่ายรูปประมาณนี้เนาะไม่ยาก แป๊บเดียวแจกยาแก้ไอจะใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้วเพราะมันจะเร็วมากจะเข้าออก
ได้ยินไหมไม่มันได้ยินเสียงอาจารย์ไม่ชัดแล้วไม่ไม่อยู่กับผม
จะตั้งสองแถว เข้าคู่ เดินเข้าคู่มานะใครไม่ต้องการรับยาแก้ไอกลับบ้านได้เลยหรือคนเมื่อวานได้แล้วอย่างเงี้ยสามารถกลับได้หรือจะเอาอีกก็แล้วแต่
ถ้าอาจารย์ไว้
เอาอย่างนี้เนาะเดี๋ยวส่งให้อาจารย์ตรงนี้น่าจะจะยืน
เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเผื่ออาจารย์หยิบใช้
กระเป๋าอะไร
เอาไว้บนนู่นบนที่นั่ง
ใครเก็บกระเป๋าข้างโรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊กจังหวัดเชียงรายหายไปจากห้องเก็บกระเป๋าชั้นสามหน้าห้องบรรยายเอามาคืนที่กองอาจารย์ด้วยกัน
อาสนะบนอาสนะ
ใครกลับได้กลับเลยนะ เดี๋ยวยังแก้ไม่พอ แต่พยายามจะพอได้แล้วก็เวลา
คำถามคือเราควรจะไลฟ์ต่อไหม
สองคน ตอนตอนอาจารย์แจกยาแก้ไอเสร็จใครจะอยู่ถ่ายรูปกับอาจารย์ก็ให้อยู่ตอนท้ายถ่ายรูปหลังจากรับยาแก้ไอเสร็จแล้ว เนาะอ่ะเดี๋ยว มาพยายามมาเป็นคู่นะแอดมินช่วยจับหน่อยให้มาเป็นคู่เวลารับอ่ะมันจะได้แบบออกเร็วขึ้น แถวไหนออกซ้ายซ้ายออกซ้ายขวาออกขวาเลยนะ
เอ้า ทอดปลาทูยังคะน้องแหลมยังทอดไม่ได้จ้าเมื่อวานผมถือศีลห้า plus ผมไม่กินหลังวิการแต่วันนี้จะกินหลังวิการแล้วเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะ อุ้ย ขอโทษครับ
ให้อภัย พี่คะแอดมินส่งหัวใจให้พี่อ่ะแอดมินพี่เปรี้ยวอ่ะ
โอ้ย โอ้ยอ้าว มันไม่ตรงสักทีฮะ พี่ปีเตอร์ไม่เห็นแล้วนะไม่รู้พี่ปีเตอร์กลับไปพร้อมพระอาจารย์สมทบหรือเปล่า ใครเขาเรียกใคร อ๋อ อืมสวัสดีครับศีลห้า plus นะครับแล้วถ้าเกิดละไปเรื่อยๆมันจะเป็นศีลห้า Pro Max นึกออกไหมมันมีศีลห้าศีลห้า plus ศีลห้า Pro Max เออศีลห้า Pro ก่อนแล้วก็ศีลห้า Pro Max
คุณแหลมฝากให้อาจารย์ได้ป่ะ
อืมสวัสดีครับคุณโมด
สวัสดีค่ะฝากให้อาจารย์ได้
อะไรหรอเอาได้สิได้ได้เดี๋ยวฝากให้เอาไปไว้บนรถ
พี่เกียรติเยอะค่ะใช่ใช่บอกว่ามด
โอเคได้อนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาด้วยนะครับ
ถ้า บอกว่ามดฝากมาให้วันเกิด จะโดนด่าป่ะ วันเกิดย้อนหลัง
ไม่รู้ อ๋อไม่ไม่โดนหรอก
เอาค่ะวันเกิดย้อนหลังใช่เพราะว่า
อนุโมทนาด้วยจ้ะ
ได้เป็นไงบ้างไม่ได้เดินมาคุยเลยคนเยอะอะ
เขาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะได้ค่ะเดี๋ยวมดคง
อืมจ้ะ อ๋อ
เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันวันหน้าเนาะ
โอเคได้ครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อาสนะเก็บได้เลย
สวัสดีครับ
เขาจะเซ็นเขาจะเซ็นให้ไหมคะตอน
เซ็นเซ็นเดี๋ยวแจกของถ่ายรูปก่อนต้องรอท้ายเลยตอนเสร็จเรื่องเซ็นครับ นี่ให้อาจารย์อุ้ย
ขอบคุณมากนะคะ
ครับอนุโมทนาด้วยครับครับเดินทางปลอดภัยนะ อนุโมทนาด้วยครับ โอ้สาธุ สวัสดีครับ จ้า
ทักบอกว่ากล้องมัว
กล้องมัวใช่กล้องมัวอธิบายไปแล้วอธิบายไปแล้วกล้องเลนไอตัวเคสกันกล้องอ่ะมันแตกมันยังต้องไปหาเครื่องมือแงะ ต้องกลับไปซ่อมเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับอนุโมทนา
อาจารย์บ๊ายบายค่ะเจอตรงนี้แหละ ไม่ขวางทางนะ
แวบวับเลยหัวจานไปยุ่งกับหัวเขาอีก ครับ ได้ได้ถ่ายรูปกับอาจารย์เดี๋ยวรอแจกของเสร็จปุ๊บอาจารย์จะให้ตั้งแถวเพื่อถ่ายรูปใช่ใช่ครับ อ่าดูให้ดู ให้ดูพี่มี่ อุ้ย เวลาที่เราว่ายน้ำ พี่หมีว่ายน้ำเก่งเนอะใช่แจกอะไรครับเพิ่งมาแจกยาแก้ไอจ้ายี่ห้อ Encof Encof เออ
เนี่ยมาทำกล้อง
อ่ะมีหลายท่าเลยฟรีสไตล์บ้างกันเชียงบ้างผีเสื้อบ้าง
พี่แหลมหล่อจัง
จ้ะ <laughs> ไม่รอหรอกครับพี่
หล่อมากโอ้เหนื่อยมากเลยเนี่ยเป็นกำลังใจนะสู้ๆนะ
ครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
แต่เดือนหน้าเหลือวันเดียวแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เยอะแน่นอน
<laughs> ไม่รู้ว่าวันเดียวสี่พันคนหรือเปล่า
ที่จริงอะ จริงจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเผลอๆได้ต้องอาจจะต้องใช้ชั้นลอยด้วย
เอ อ อืมใช่ใช่
อาจจะต้องใช้ชั้นลอยด้วยเพราะว่า
ถ้าสี่พันคนที่ชั้นลอยด้วยแล้วก็ชั้นล่างชั้นสองด้วย
อ่ะด้วยเหรอฮะ
แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายจอลงไปข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า
อาจจะอย่างนั้นแต่ดูก่อน
ครับผม
เพราะว่าวันสัชยะสี่พันคนก็ทำแบบนั้น
เออแต่จำผมก็มาอยู่
อืมนั่นแหละโอ้คนมากมายมหาศาลแต่ไม่รู้เรื่องอาหงอาหารเรื่องที่พักด้วยอาจจะไม่ถึงสี่พันคนหรอกพี่
ใช่ครับ อ่าก็ลองลองลองดูก่อนลองดูยอดก่อนอะไรก่อน
เนาะ ใช่เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่ง
พี่เขาอยากแขวนตะกร้าอาจารย์ทำยัง
โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขออนุญาต
ไง
เดี๋ยวไปขอบคุณคุณมากครับอนุโมทนาด้วยครับปักตะกร้าอาจารย์ไปที่ช่องอาจารย์ครับ
ขออนุญาตนะคะ ไปไปยังไงก็คือเริ่มตรงนี้เลยใช่ไหมเพราะว่า
อ้าว พี่ยังไม่ได้ตั้งไอ้นี่เลยอันนี้ของอ่าอันนี้
ยังไม่เคยทำ พี่กลัวพี่ทำผิดพี่ทำไม่เป็นเพราะเพิ่งเพิ่งครบพัน ตอนแรกมันทำไม่ได้
พี่ต้องทำตามขั้นตอนนี้เลยครับระบบมันให้ทำตามขั้นตอนเนี้ย ก็คือกดเข้ามาเนาะ เนี่ยครับพี่เนี่ยต้อง ไม่เกี่ยวตลาดสินค้า อ๋อ อ่ะพี่ต้องทำตามเลือกก่อนครับ
พี่ต้องเลือกเป็นอะไรของอาจารย์เบียร์
อาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้อาหารเครื่องดื่ม
ขอโทษนะคะแอดมินแอดมินแหลม
ครับ
วันที่สิบสองอะค่ะที่ไปที่เมืองโบราณ ตรงไหนของเมืองโบราณคะ ตรงไหนของเมืองโบราณ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ลองต้องโทรไปถามที่เมืองโบราณเพราะว่าเมืองโบราณเป็นผู้จัดงานแล้วเราอ่ะเป็นผู้ถูกเชิญ
โอเค
เดี๋ยวพี่โทรไปถามที่เมืองโบราณได้เลยว่าวันวันที่สิบสองเขาจัดงานยังไง
พี่เพราะพี่อยู่แถวนั้น พี่อยู่แถวนั้นพี่ก็เลยอยากรู้ไง
ได้เลยครับได้ได้ได้เดี๋ยว
พี่ก็จะไปเจอที่นั่น
แล้วเจอกันครับพี่
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ถ่ายเลยถ่ายแอดมิน
เราก็รบกวนแอดมิน
ไหนเอ่ยอ๋อ ขอบคุณมากเลยครับอนุโมทนาด้วยนะสาธุครับ ไม่มีสินค้าให้เพิ่ม พี่ต้องไปสมัคร TikTok Shop ก่อน สมัครตามขั้นตอนเลยครับผมเข้าไปสมัครว่าตัวเองจะเป็นแบบเป็น partner กับ TikTok อย่างเงี้ย ครับ ได้ได้ครับได้ครับ
เซลฟี่นะ
ครับอืม
หนูอ้วน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยนะครับสาธุ เวลาตอนเนี้ยอาจารย์อ่ะเขายังไม่ได้ปักสินค้าพี่ก็เลยดึงตะกร้าอาจารย์ไม่ได้แต่เมื่อวันไหนที่
ต้องเริ่มยังไงคือเริ่ม
กดเริ่มเลยกดเลย เนี่ยดูรายละเอียดสิ โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแคมเปญเฉยๆ นี่ไง
พี่แก้วกลัวทำผิด
มันต้องดูมันต้องดูแบบคนตื่นทำก่อนนะ คือมันดึงตะกร้าไม่ได้เพราะตอนนี้มันไม่มีสินค้าให้ดึง
ได้ได้แต่ว่าพี่ต้องลงทะเบียนยังไงพี่ทำไม่เป็น
ลงทะเบียนยังไงผมว่ามันมันใช้ได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมกดเข้าไปให้อ่ะ แล้วก็พูดอันนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็น้ำตาลของคุณน้ำตาลอย่างเงี้ย อันนี้คือน้องของอ่าน้องสาวอาจารย์
อืม
ก็เปิด เนี่ยพี่จะดูเวลาเห็นสินค้าใช่ไหมมันจะมีเนี่ยเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมฮะ
ค่ะ
กดเลื่อนขึ้น เนี่ยกดเลื่อนขึ้นอย่างนี้ เพิ่มในโชว์เคส
อืม
อ่ามาแล้ว ทีเนี้ยเวลาจะดูอ่ะพี่ต้องดูว่าเป็นของคุณเสื้อเนี่ยมันเป็นของแท้หรือของปลอมเนี่ยพี่ต้องดูว่าคนขายเนี่ยเป็นใครอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์
อืม อืม
ก็ไม่ต้องไปเอาเสื้อเขามาขายเขามันเขาก็คือนั่นแหละ
อืม
ของปลอมนะฮะอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าดูแล้ว อ่ะเลื่อนเลื่อนลงมาเนี่ยน้ำตาลเคเคอย่างเงี้ยน้ำตาลก็คือน้องสาวของอาจารย์อย่างเงี้ยเอาขึ้นเอาเพิ่มตะกร้าได้โดยการอะไรทำแบบนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
เพิ่มในโชว์เคส อ่าแล้วเดี๋ยวถ้าสินค้าของอาจารย์มาพี่ก็ทำแบบเดียวกันเลยแต่ว่า
อืม
ก็เอ่อจะทำแบบเดียวกันอะแต่ว่ามัน มันจะเป็นตะกร้าของอาจารย์ซึ่งให้ไปดูว่ามันเป็นคนตื่นทำแบบเดียวกันไหม มันจะดูยากนิดนึง อันนี้ไม่ใช่ของ ของอาจารย์แน่ อ่าเอาใหม่ อันไหนมีของคุณน้ำตาลอีกประวัติเนี่ย ไม่มีละ อ่ะอันนี้ของคุณน้ำตาลที่เหลือมันจะเป็นของอาจารย์ที่ มันต้องดูช่องอ่ะตรงเนี้ยถ้าเป็นชื่อช่องคนตื่นธรรมอ่ะที่ไม่ใช่ อย่างเงี้ย ของคุณน้ำตาลมีแค่นี้ของอาจารย์ก็ไม่มีของด้วย
อืม แล้วทีนี้พี่แก้วต้องไปลงทะเบียนใหม่ไหมคะลงทะเบียน
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้วตอนนี้สามารถเนี่ยตอนนี้ไปที่หน้าช่องของตัวเองนะมันจะมีสินค้าขึ้นมาเป็นของคุณน้ำตาลเห็นป่ะสองชิ้นที่เพิ่มเข้าไปเมื่อกี้
อ๋อ อืม อืม
แล้วที่เหลือพี่ลองไปศึกษาดูคนสอนใน TikTok เยอะแยะครับ
โอเคได้
ครับครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับอนุโมทนาด้วยครับ เอาเอาของออกก่อน อ๋อ อืม ลืมถอดรองเท้าเออ
นี่เป็นทนายอันนี้เป็นเมียหลวง
เออเมียหลวงใครไม่รู้นะ
อันนั้นทะแนะ อันนั้นทะแนะ
ท่านแน่
ความรักเป็นทุกข์
อืม
อันนั้นทนายนี่ทะแนะ
<laughs> ตอน ความรักเป็นทุกข์ในโลกแอดมินกินกาแฟยังไม่ค่อยดีดเลยโอ้ยพอแล้วให้ผมหยุดให้ผมพักจากกาแฟบ้าง
อืม
กินไปเยอะแล้วเมื่อเช้านะฮะเออ
พี่ปีเตอร์กลับแล้วมะ
ยืนกับทนายใครคะ คุณแอนนะฮะคุณแอนพัชราภา
ถ้ามาหลายคนใช้กล้องเดียวแล้วส่งให้กันนะคะ จะได้เร็วเนาะ
จังหวัดอะไรอ่ะต้องบอกด้วยว่าใครอยู่จังหวัดอะไร <laughs> ไม่งั้นตอบไม่ถูก เหมาะสมกันจังค่ะน้องแอนกับทนายอืมเหมาะสมเนอะ คนขอบคุณมากครับเมื่อเช้าแจ้งคุณปั้นจันไปแล้วอืมเดี๋ยวพี่หมีติดต่อไปคุณปั้นจันอ่ะ เออคุณแอร์พัชราพรค่ะ <laughs> เอาเหรอผมพูดผิดเหรอ ขอโทษด้วยนะฮะ ไอ้แหลมเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วจ้า คุณแหลมทานข้าวด้วยนะคะขอบคุณครับเดี๋ยวเย็นนี้วันนี้ถือศีลห้าพอ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินหมูกระทะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ค่อยกลับมาถือหลังวิการเหมือนเดิม ทนายผอมจังฮะนั่นนะสิพี่แหลมงานกับปั้นจันงานอะไรงานคนตื่นคุยไงเขามาสี่ อี พี แล้ว
ใครมาแอบ
เออมีคนถามหาด้วยคุณแอนพัชรพร
ฉันยืนอยู่กับเยแลมนะคะตอนเนี้ย
เป็นยาย
เยล่า
มีงี้ด้วยเหรอแอนแหลมมีงี้คือ มีอะไร
มีงี้ ด้วยเหรอ
เรื่องเรื่องอะไรอ๋อคนตื่นคุยสนุกมากใช่เดี๋ยวรอรอ
วันนี้พี่ปีเตอร์มาด้วย
อืมแต่พี่ปีเตอร์น่าจะกลับไปแล้วไม่เห็นละ
อืม อืม นะ
เลยไม่ได้ถ่ายคู่กับแกเลย
อืม
ว่าจะไอ้นี่ซะหน่อย คนตื่นคุยเดี๋ยวมีอาจารย์ให้ให้ติดให้ติดต่อไปแล้วนะทั้งคุณหนุ่มโคราชแล้วก็พี่อาร์ตอนุภาพนะฮะแต่ว่าผมมา confirm วันกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อเขาไปอีกทีหนึ่งพี่อาร์ตกับพี่หนุ่มเอ่อหนุ่มพี่หนุ่มโคราชแล้วก็อีกคนหนึ่งคือมหากุ้งมหากุ้งเนี่ยเดี๋ยวต้องให้อาจารย์พิจารณาว่า ว่าอาจารย์จะให้จะเชิญมาไหมนะครับก็รอดูเนาะเออ ตอนนี้คนตื่นคุยมีสี่ อี พี แล้วจ้า พี่แหลมแอดแหลมพี่ถือศีลเจ็ดอดข้าวหลังเที่ยงยังไม่ได้อ๋อ อ๋อแสดงว่าไม่นอนไม่นอนที่นอนสูงใหญ่ยัดด้วยฟูกแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่ประทินผิวไม่แต่งหน้าไม่ดูไม่ดูสิ่งที่เป็นบันเทิงอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมศีลเจ็ดแต่ว่าแต่ว่าขาดเรื่องวิกาละโภชนาใช่เปล่า
อืม
แอดแหลมมาฉะเชิงเทราไหมไปจ้า
อืม
เขาจะพูดอะไรกับแฟนคลับไหม
เขาเขาไม่ทาแล้วก็ฉีดเอาสมัยใหม่
เขาฉีดมาฉีดเข้าไปเลยเหรอตายแล้ว
ฉีดเอาอย่าไปทาเสียเวลา
ได้เลยเหรอ ไอ้แหลมมายุโรปประเทศอะไรบ้างบอกด้วยนะจะคอยทีมคนตื่นทำได้เลยเดี๋ยวถ้าไปถ้าไปต้องมีประกาศอยู่แล้วแหละงานใหญ่งานโตขนาดนี้ มีศีลเจ็ดพัดมีศีลเจ็ดด้วยเหรอศีลเจ็ดนี่ก็จะเป็น feel แบบศีลศีลห้า Pro <laughs> เป็นศีลห้า Pro เออไม่ใช่ศีลห้า plus นะศีลห้า Pro ถ้าศีลแปดแล้วเป็น Pro Max แต่เอาจริงๆแล้วมันก็คือศีลแปดไง มาเชียงใหม่ไหมคะโอ้ยถามทุกจังหวัดเลยแล้วจะบอกอย่างไรดี อืมศีลห้า Pro Max
มหากรุงติดตามอยู่
แหลมเรารออาจารย์เบียร์ที่เยอรมันนะได้เลยครับ
มหา
ถือศีลหกครับ
มหากรุงติดตามอยู่เชิญมาด้วยค่ะ
อืมอืม เห็นละ
อืม
ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวต้องรอต้องรอให้อาจารย์พิจารณาก่อน
รอคุยกันก่อนเนาะ
วันนี้อาจารย์จะไลฟ์สดไหมไม่น่าแล้วอาจารย์กลับบ้านแล้วน่าจะต้องพักผ่อนนะแล้วก็จะต้องเคลียร์ของเคลียร์อะไรอีกนะครับวันพรุ่งนี้อาจารย์มีบรรยายด้วยก็ให้อาจารย์พักเถอะ แต่ไม่แน่นะเผื่อค่ำๆอะไรอย่างนี้อาจารย์จะแบบ
ฟิต
เออร่างกายต้องการปะทะอะไรแบบเนี้ย
ฟิตขึ้นมาเกิดฟิตขึ้นมาไลฟ์เลย
เออ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าวันนี้โอ้ยวันนี้ไม่ได้กลับเร็วอยู่แล้ว สี่โมงครึ่งแล้วไม่น่ามั้ง กว่าจะถึงบ้านกว่าจะอะไรอีก การทำสมาธิสามารถทำได้ทุกที่ใช่ไหมก็ต้องเป็นที่ที่สงบงบเงียบแล้วก็ควรเป็นที่ที่ปลอดภัยจากอันตรายถ้าบอกว่าทุกที่เนี่ยเรากล้าไปนั่งสมาธิในกลางถนนไหมล่ะมันก็ไม่ได้มันต้องปลอดภัยจากพยันตรายด้วย <laughs> เข้าใจไหม
อืม
อย่าไปแบบเออฉันจะนั่งสมาธิฉันจะแบบฝึกสมาธิแล้วเดินแบบว่า อยู่ดีๆก็ไปนั่งในที่ที่มันมีงูอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงใช่ปะอืมเราต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วย อยากให้ลองเจออ่ารองศาสตราจารย์นะครับ ดรดนัย ผมจำนามสกุลท่านไม่ได้แล้วแต่ผมฟังท่านอยู่เหมือนกันฟังท่านเหมือนกันนะอาจารย์ดนัยนะฮะ ปีเตอร์ไหนนะคะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะบอกว่าอย่างไรดี ผมเป็นคนรู้จักพวกแบบดารา influ อะไรพวกนี้น้อยนึกออกปะคือคือไม่ค่อยได้ดูโซเชียลอ่ะแล้วก็แบบฟัง ฟังแต่ธรรมะอย่างเงี้ย แล้วธรรมะผมก็ไม่ได้ฟังเยอะไม่ได้ฟังแบบพระอาจารย์หลายรูปไงผมก็ฟังอาจารย์อ่ะฟังฟังพระอาจารย์